สวัสดีครับเพื่อน วันนี้นะครับก็จะพานะครับมาดูว่า นะครับซังอ้อยที่เราบีบแล้วนะครับ เรา เอามาทำยังไงนะครับ ผมเคยไปถามดูนะครับ คนที่เขาทำงานนะครับ เป็นหัวหน้า นะครับ หัวหน้าที่ดูแลเกษตรกรนะครับ ที่เกี่ยวกับการปลูกอ้อยนะครับโรงน้ำตาล พอดีแกบอกว่าพวกซังอ้อยนะครับ อย่าเอาไปไว้นะครับ ในร่องอ้อยนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้นะครับ ด้วงหรือแมลงที่เป็นหัวแหลมๆนะครับ มันจะเข้ามาเจาะ ต้นอ้อยเรานะครับ คือพี่แกแนะนำว่า อย่านะครับ อย่าใช้นะครับ ซังอ้อยที่เราคั้นแล้วนะครับ ไปไว้ตามร่องอ้อยนะครับ ถึงแม้มันจะคลุมหญ้าหรือว่ารักษาสภาพดินให้ชุ่มจริงนะว่าให้มันชุ่มชื้นจริง ๆ แต่ว่า มันมีข้อเสียนะครับ คือ กลิ่นของอ้อยนะครับ ก็จะนำพาแมลงนะครับ หรือพวกด้วงนะครับ ที่เป็นตัวเจาะโคนนะครับ มันจะมาเจาะโคนอ้อยเรานะครับ ผมก็เลยนะครับ เอามา คลุมนะครับ ไว้ตาม โคนนะครับ ต้นฝรั่งกิมจูนะครับนี่กำลังออกดอก แล้วก็ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็จะมาคลุมไว้เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็ คั้นได้10 วันครับ แต่ว่า นี่ก็เป็นแปลงนะครับ นี่ก็เป็น สิงคโปร์นะครับ เพื่อน กำลังเพาะพันธุ์อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับตอซังที่เราเอามาทิ้งนะครับ ก็จะเอามาไว้นะครับตาม โคนนะครับ กล้วย อันนี้ก็หอมทองเพชรบุรีนะครับ เป็นแปลงผสมผสานนะครับเพื่อน มีน้อยนาก็มีนะครับ อันนี้ก็มีเงาะก็มีนะครับ ทำไปทั่วแล้วครับเพื่อนครับ ปลูกต้นไม้ปลูกผักกิน นะครับกล้วยหอมนะครับเพื่อนครับ ก็ปลูกไว้นะครับ สวนเรา อันนี้นะครับกล้วยหอมนะครับกำลังออกลูก ครับ สวยงามทีเดียว อันนี้ก็เป็นแปลงนะครับ สุพรรณบุรี 50 นะครับ เพื่อน ก็ซึ่งนะครับ ซึ่งผมพยายามครับที่ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่ ทำนะครับเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำครับว่า ควรจะมีนะครับ แปลง ทิ้งระยะนะครับแปลงนี้ก็ น่าจะรองรับช่วงฤดูฝนได้นะครับเพื่อน เพราะว่าแปลงที่เราใช้คั้นอยู่ทุกวันนี้ก็น่าจะประมาณ พฤษภามิถุนายนนะครับก็น่าจะหมดนะครับ ก็ จะมีตัวนี้นะครับกรกฎาสิงหานะครับตัวนี้รองรับต่อนะครับ คือผมใช้ทุกวันนะครับวันละ1กอครับเพื่อน ครับช่วงขายดีก็วันละ2กอ ครับช่วงหน้าฝนก็น่าจะวันละ1กอนะครับเพื่อนครับ ก็นับดูครับมีกี่กอ วันละ1กอถึง2กอครับ ตัด อันนี้ก็ตัดสดนะครับตัดแล้วก็ ขูดล้างที่สวนเลยนะครับน้ำส่วนหนึ่งก็ บำรุงต้นอ้อยเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแปลงนะครับทิ้งระยะห่างนะครับ คือต้องมีการวางแผนครับเพื่อนเห็นไหมครับ พอตัวนี้โตปุ๊บก็ เร่งปุ๋ยนะครับ สัก 3-4 เดือนก็เร่งปุ๋ย ครับเพื่อให้มัน นะครับทันตัด นี่ก็เป็นสิงคโปร์นะครับแปลงนี้ นะร่องนี้นะครับก็สิงคโปร์นะครับเพื่อน อันนี้ก็เป็นเหลืองมาเลนะครับ สายน้ำผึ้งก็ ครับเอามาลงผสมผสานกันนะครับเพื่อนอันไหนดีก็ อันนี้ก็สิงคโปร์ใต้นะครับ นี่ครับดูลำสิงคโปร์แท้ๆนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือสิงคโปร์แท้ๆนะครับเพื่อน งามกริบนะครับ เขียว เพราะว่าเรามีน้ำนะครับเรามีน้ำไว้เปิดนะฮะ เปิดเลี้ยงตลอด ครับ พืชนะครับถ้ามีน้ำก็ เป็นของคู่กันนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ เปิด สัก5 นาที10 นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำเหมือนกันครับเพื่อน นะครับเปิดปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ ปิดตัวนี้ไว้ก่อน เนี่ย เห็นไหมครับ เปิดปุ๊บ จะเห็นได้ว่าน้ำนะครับกำลังฉีดนะฮะเสียงน้ำนะครับเพื่อน ครับ ต้นไม้ถ้ามีน้ำถึงนะครับเพื่อนครับ รับรองสวยแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นแปลงผสมผสานนะครับเพื่อน สิงคโปร์เหลืองมาเล เมอริชาร์ดนะครับ พวกสายน้ำผึ้ง ก็จะมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้จะมีน้ำ ครับไว้รดตลอด นี่ก็เป็นเมอริชาร์ดนะครับ ยายข้างๆบ้านแกให้มานะแกบอกว่าเอามาจากโคราชนะครับ ก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นจะเป็นอะไรนะครับ นี่ได้มา3ท่อนนะครับเพื่อน นี่ก็กะหล่ำปลีนะครับปลูก ไปปลูกมาก็น่าจะได้กินอยู่แล้วครับ กำลังมีหัวเลย ไม่มีสารเคมีนะครับเพื่อนๆปลูกไว้กินเองนะครับ นี่ก็อ้อยอันนี้ก็สิงคโปร์นะครับ รดน้ำกะหล่ำปลี อ้อยก็ได้ความชุ่มชื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเศษฟางครับที่เราใช้คลุมนะครับเพื่อน ฟางหาไม่ยากเพราะว่าผมมีรถอัดฟางนะครับ โอ้ทุกปีก็จะอัดมาไว้เป็นร้อยก้อนครับไว้คลุมพวก อ้อยพวกต้นไม้คลุมกล้วยนะครับอย่างนี้นะครับ จะทำให้ความชื้นนะครับของดินมีอยู่ตลอดนะครับ นี่ก็สิงคโปร์นะครับเพื่อน รู้สึกว่าจะเป็นโรคนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นเชื้อราครับผมใช้ ไตรโคโดมานะครับผสมน้ำมาฉีด นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แมลงเจาะแน่นะครับเพื่อน นี่ครับ อย่างเงี้ยแมลงเจาะกินไส้มันนะครับ อย่างนี้ก็ต้องทำใจแล้วครับเพื่อนครับถ้า รักที่จะทำแบบไม่ใช้สารเคมีนะครับก็ต้องทำใจแล้วครับ วิธีกำจัดวิธีฆ่านะครับยาก ถ้าลงได้แมลงเจาะแล้วนะครับ ดูใบครับเป็นใบด่างนะครับ ใบด่างนี่ก็เป็นโรคนะครับเพื่อนๆเนี่ยอ้อยใบด่างนะครับนี่เป็นโรคนะครับ แปลงนี้ก็สวยครับเพื่อนกำลังเขียวเลยนะครับ อันนี้น่าจะรองนะครับ รองรับนะครับ ที่เราคั้นอยู่ปัจจุบันหมดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่ นะครับจะได้นะครับ ต่อเนื่องนะครับ ต้องวางแผนนะครับ เพื่อนจะได้ไม่ขาดช่วงนะครับ เพราะว่า เราขายทุกวันครับรายได้ก็มีทุกวันแล้วครับ ขาดช่วงไปก็ ลูกค้าก็จะ ผ่านหายหมดด้วยแล้วครับ คลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับก้อนฟางที่เราอัดมาไว้นะครับ เพื่อ เอาไว้คลุมนะครับเห็นไหมครับเพื่อน พวก เศษฟางพวกอะไรนะครับ ที่เราอัดมานะครับ คลุม ก็จะทำให้ดินนะครับ ชุ่มนะครับ แล้วก็ อ้อยเราก็จะสวยนะครับอันนี้ก็สิงคโปร์ครับ กำลังแตกกอเพื่อนๆเห็นไหมครับ แตกกอกำลังแตกกอนะครับ ก็จะมีพวกมดนะฮะเริ่มเจาะมีแมลงนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับก็ปลูกไปตาม สภาพนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ขี้ไก่ขี้วัว ปุ๋ยเคมีบ้างนะครับเพื่อน เร่งให้มันโตครับ ปุ๋ยเคมีก็จะเร่งโต เร่งให้มันทันเรา เอาไปบีบนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายมาให้ชมนะครับ เพื่อนครับ ขอบคุณครับ